สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป TikTok นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูว่าอีเมลที่เราใช้สมัครบัญชี TikTok อะค่ะ อยู่ตรงไหนแล้วก็มีวิธีการดูอย่างไรนะคะ ก็ให้มาที่แอป TikTok คลิกเข้าไปเลยนะคะ
ใครขวางเธอคะ
ในส่วนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ ในหน้าโปรไฟล์ของเราก็ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่จัดการบัญชีตรงนี้ค่ะสำหรับการโชว์เมลของ TikTok นะคะ เขาจะเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท้ายมาให้เราแบบนี้ เพื่อนๆก็ไปเช็คว่าเมลของเราตัวนี้ค่ะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว P ตรงนี้ค่ะ เป็นเมลตัวไหนเราก็สามารถทราบได้แล้วนะคะ ว่าเราใช้เมลตัวไหนในการสมัคร คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ